ความรักไม่มีพรมแดน แต่คนที่ไปรัก ต้องมีพรมแดน เพราะคนนั้นถ้ายังเป็นคนอยู่ไม่เป็นไร ไม่ต้องมีพรมแดนก็ได้ คือคนมั่วๆไป คน หมายถึงมั่ว สับสนวุ่นวายมั่ว ก็อยู่ลำบาก แต่ถ้ายกระดับคนให้เป็นมนุษย์ขึ้นมา ประการแรกก็คือจะพ้นจากทุคติ คติชีวิตที่ไม่ดีนะ ชีวิตที่ชั่วที่ยากนะ พอยกตนเป็นมนุษย์ขึ้นมา ก็ทำให้ได้สุขติ คือคติที่ดี เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ดี คำว่าดีก็หมายความว่าตัวเองก็อยู่ดี กินดี สบายดี คนอื่นเห็นก็ชื่นชม ยินดี แล้วก็ให้เกียรติ ยกย่องนับถือว่าเป็นคนดี อยู่ที่เราผู้ทำเอง ที่จะทำตัวเองที่เป็นเกิดมาเป็นคนให้เป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูงส่งขึ้นแล้ว สูงกว่าสัตว์อื่น รู้จักเมตตากรุณา รู้จักขยันหมั่นเพียร รู้จัก ทำตนให้เป็นที่น่ายกย่องนับถือ รู้จัก เว้นบาปละบุญ เว้นโทษ สร้างคุณ ละบาปบำเพ็ญบุญละชั่วทำดี นี่คือมนุษย์ เคารพในสิทธิของกันและกัน ในการมีชีวิตในการครอบครองทรัพย์สิน ในการมีคู่ครองในการรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริง เคารพในการได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็รักษาความเป็นมนุษย์ไว้ ให้มันเป็นมนุษย์แท้ๆให้ผู้มีจิตใจสูงแท้ๆอย่าคิดต่ำ อย่าใฝ่ต่ำ ถ้าใฝ่ต่ำก็หวนกลับไปเป็นคน คือไปมั่วอีก เป็นมนุษย์สุดประเสริฐแต่มนุษย์ที่ฝึกดีแล้วยิ่งประเสริฐนะ ในหมู่มนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุด